พี่น้องชาวไทยครับนี่คือช่วงเวลาที่ Woody ตื่นเต้นเหลือเกินครับเพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนเวที Woody Show เป็นสังเวียนการแข่งขันทำอาหารจากสองเชฟแถวหน้าของประเทศไทยและเมนูของผู้ชนะจะถูกส่งต่อไปเป็นมื้ออาหารสุดพิเศษเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมแพทย์และพยาบาลผู้รับผิดชอบการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับให้กับประชาชนณสถานีกลางบางซื่อครับและผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้เป็นใครไปชมกันครับเขาคือเชฟบุกเบิกให้ทุกคนรู้จักอาหาร innovative และ molecular เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยคณะกรรมการมาสเตอร์เชฟประเทศไทยเจ้าของร้านอาหารที่มีสาขาถึง สิบสี่ แห่งทั่วโลกเชฟเอียนพงษ์ธวัชเฉลิมกิติชัยและคู่แข่งเชฟเอียนในวันนี้เขาคือเชฟหนุ่มผู้ชนะเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนปี สองพันสิบห้า เจ้าของร้านอาหารเลิศทิพย์ที่มีตำนานมากว่า แปดสิบ ปีชายผู้เปลี่ยนอาหารจีนให้ดูไม่ธรรมดาเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามขอต้อนรับเชฟเอียนและเชฟกิ๊กเข้าสู่ Woody Kitchen สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมโครงการนี้กับเราวันนี้เตรียมเมนูอะไรมาให้เราครับเชฟเอียนครับ
วันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูปลานะครับเมนูที่รสชาติเนี่ยออกไทยๆเลยครับ
มีชื่อเมนูไหมครับ
นี่ครับปลาหิมะนะครับหรือว่า snowfish ลุยสวนครับผม
Snowfish ลุยสวนนะครับ
ครับผม
คุณว่าเมนูของคุณเนี่ยจะสู้กับเมนูของเชฟกิ๊กได้ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
แน่นอนอยู่แล้วเชฟกิ๊กครับเชฟเอียนบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงครับ
ครับผม อ่า จริงๆแล้วสำหรับเชฟเอียนนะฮะครับที่แปลว่าเห็นแล้วต้องว้าวใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่อาหารผมเห็นแล้วต้องอู้เลยฮะอ่า
อู้นะ
ครับผม
เมนูของคุณคืออะไรครับ
มีเมนูชื่อว่ามังกรซ่อนเล็บครับผม
ความพิเศษของเมนูนี้คือ
ปกติแล้วข้าวมันฮ่องกงนะครับจะอบในหม้อดินหรือหม้อหุงข้าวนะครับ
ครับ อืม
แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลยนะฮะผมจะหุงด้วยอะไรคุณ
ครับ
Woody รอดูเลยครับ
แล้วมีอะไรพิเศษอีกครับสำหรับเมนูนี้
นี่ฮะ พิเศษอีกนะครับที่สำคัญเลยนะครับวันนี้เราจะมีตัวคอหมูที่เป็นสูตรลับนะครับของเลิศทิพย์นะครับแล้วก็มาเคียงคู่กันกับตัวข้าวมันฮ่องกงนะครับ
ครับ ขอชื่อเมนูอีกครั้งหนึ่งครับ
ชื่อเมนูว่าเมนูมังกรซ่อนเล็บครับ
เอาละครับ Woody ขอบอกกติกาในการแข่งขันในครั้งนี้ก่อนนะครับเรามีเวลาหกสิบวินาทีน้อยไปครับน้อยไปน้อยไปครับ
ร้อยแล้วฮะน้อยไปแล้ว
หกสิบ
<laughs> ตกใจ
หกหกสิบนาทีครับ
ครับผม
ในการทำอาหารนะครับและเมนูที่ชนะในวันนี้จะถูกนำไปนะครับรังสรรค์เป็นข้าวกล่องสุดพรีเมียมมอบให้แก่ทีมแพทย์และพยาบาลณสถานีกลางบางซื่อนะครับเชฟเอียนพร้อม
พร้อมครับ
เชฟกิ๊กพร้อม
พร้อมที่สุดครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเริ่ม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตัวนี้นะครับรสชาติของตัวข้าวนะครับเราจะเสริมความหอมด้วยใบกะเพราสับนะครับและที่สำคัญนะครับเราจะมีตัวซอสกะเพรานะครับ
ครับ
ทานคู่กับตัวข้าวมันฮ่องกงแล้วก็เป็นคอหมู ที่เราหมักไว้ครับ
ครับครับ
ดูดีครับอย่างแรกเลยผมก็จะทำเป็นน้ำนมจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับตัวนี้ต้องการที่จะให้เขาแบบมีรสชาติแบบครีมมี่นะครับ
ครับตามมาด้วยเลยครับตอนนี้
ตอนนี้ผมจะทำเป็นซอสลุยสวนนะครับผมจะใช้พริกฮาลาปิโน่นะครับผมมะนาวคั้นสดแล้วก็เป็นน้ำปลาแท้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวซอสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมที่จะเสิร์ฟคู่กันไปครับ
ครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบนาทีเหลือเวลาอีกห้าสิบนาทีครับ เชฟเอียนตอนนี้เป็นยังไงฮะเป็นยังไงบ้างแล้วบ้างครับ
ตอนนี้ก็ได้ขนมปังบดละเอียดเรียบร้อยแล้วในนั้นก็จะเป็นกะเพราเกลือนะครับแล้วก็มีพริกไทยดำนะครับก็ต้องการที่จะนำมาเคลือบตัวปลาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
อ่าตอนนี้นะครับเราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็จะทำการย่างนะครับ
ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้เราจะรอปลานะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะนำเกล็ดขนมปังตัวนี้นะครับมาเคลือบตัวปลาอีกทีหนึ่งและนำไปอบต่อ
ครับ ครับ ถ้าเวลาเราใช้หม้อแบบนี้เนี่ยเราเราเราเปิดดูได้ตลอดใช่ไหมครับ
ได้ตลอดเวลาเลยครับผมนี่ครับตอนนี้ก็ออกมา ดูเริ่มเห็นครับเป็นเป็นครัสแล้วนะครับผม
ว้าว ว้าวเห็นคลาสชัดเจนมากครับ
นะฮะ
ดูดีครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวคอหมูที่เราหมัก
ครับ โอ้
อืมดูสิครับคุณวูดดี้
โหน่ากินมากครับ
น่ากินมากไหมครับ
โหน่ากินมากครับ ผ่านไปแล้วสี่สิบนาทีด้วยกันครับ
คุณผู้ที่ดูนี่ครับโอ้โห
โอ้ สวยมากเลยครับ
ครับผม
สวยมากเลยนะครับอันนี้คือได้หรือยังครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เสร็จสิ้นแล้วนะครับเชฟอินเขาบอกเขาเสร็จแล้วพร้อมแล้วนะครับกำลังจะถอยรถกลับบ้านแล้วครับ
น่าเลยครับแม่ ครับผม อ๋อเหรอ
เชฟกิ๊กว่าไงครับตอนนี้
ใกล้เสร็จเหมือนกันครับผมเราจะทำการเปิดข้าวอบนะครับ
โอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมจริงๆฮะเมื่อกี้ที่บอกวูดดี้บอกว่าจะไม่ได้อบแบบเป็นหม้อดินใช่ไหม
ครับผม ถูกต้องครับ
แต่ว่าอบด้วยเนี่ยเหรอครับ
ถูกต้องครับเห็นไหมฮะตัวข้าวเขาจะคล้ายๆกับข้าวมันนะครับที่ออกมา
โอ้โห
เป็นเม็ดๆนี้นะครับ
อย่างนี้ผมสามารถทำแบบนี้ที่บ้านได้เลยนะครับเนี่ย
ได้ครับผม
สิบนาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับโอ้โห
ตอนนี้คอหมูของเรานะครับได้แล้วนะครับสวยงาม ตอนนี้นะครับ
กลิ่นหอมมาก
เดี๋ยวเราจะทำการหั่นนะครับ
โอ้กลิ่นหอมมากว้าวกลิ่นหอมมาก
เห็นไหมฮะเชฟเอียนอยากลองทานไหมครับ
น่ากินไหมเชฟเอียนดูดิน้ำลายไหลเลยตอนนี้เนี่ยโอ้โหแบบมีแจ่วไหมอ่ะ
น่ากินมากเลยครับ
ครับผม
เหลืออีกสามนาทีครับใกล้ยังครับเชฟกิ๊กครับ
ใกล้แล้วครับผม
แต่งจานแล้วครับตอนนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียก beech wood ครับผมเป็นไม้เนื้อแข็งเวลาเราลมควันเขาก็จะมีกลิ่นควันเล็กน้อยอันนี้เป็นกลิ่นที่เลือกมาโดยเฉพาะเลยเป็นกลิ่น
อืม ครับ อืม
Woody Show ครับผม
เย่ เย่ เอาละครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา เอาละและนี่คือเวลาที่ Woody รอคอยมาตลอดการถ่ายทำนะครับขอชิมเลยแล้วกันเริ่มที่เชฟเอียนก่อนครับ
ได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็จุดไฟใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับจะทำให้เนื้อปลาแล้วก็สวนของเราเนี่ยมีกลิ่นลมควันเล็กน้อย
ว้าวว้าวโห
หลังจากนั้นแล้วนะครับผมก็จะเสิร์ฟด้วยซอสสองตัวตัวนี้เป็นน้ำ ซอสที่ทำจากพริกฮาลาปิโน
ครับ
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำนม เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับจานนี้มีชื่อว่า Snowfish ลุยสวนนะครับ
Snowfish ลุยสวนครับ ดูสวยงามมากนะครับดูน่ากินมากจริงๆนะครับเอาละครับ Woody ได้มีโอกาสอยู่กับเชฟเอียนตลอดช่วงที่ทำก็เลยเห็นว่าทุกๆอย่างที่เอามาใส่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ต้องบอกว่ารสชาติของปลาเนี่ยมันมีความสดมาก มันเหมือนเพิ่งเด้งมาจากทะเลเลยนะครับและยิ่งใส่ซอสลุยสวนเข้าไปอีกมันยิ่ง มันยิ่งมีความกลมกล่อมมันยิ่งมันมันมัน มันมีความนุ่มมันมีความละมุน มันมีความเนียนนะครับแต่ว่ามันก็ปิดด้วยความแซ่บและความมันอร่อยมากครับเชฟเอียนครับ มาที่เชฟกิ๊กบ้างครับเชิญครับ
ครับผม ครับผมคุณ Woody ครับคอหมูนะครับเราหมักเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับของทางร้านนะครับกว่า แปดสิบ ปีนะครับทำซอสพิเศษนะครับและตัดเลี่ยนนะครับด้วยแตงกวาญี่ปุ่นนะครับพริกญี่ปุ่นและน้ำมันงาเกลือเล็กน้อยครับ
ครับ เอาละครับเดี๋ยว Woody จะชิมนะครับ หมูเนี่ยต้องใช้คำว่ากรอบนอกนุ่มใน
ครับผม
นะครับมันมีความ เด้งมันมีความนุ่มมันมันละลายมันดีมากแล้วก็ส่วนข้าวเนี่ยก็มีความเป็นครีมมี่แต่พอมันมาเจอกับตัวแตงกวา
ครับ
แล้วก็เจอกับซอสเนี่ยมัน มันลงตัวมากนะครับ
ครับผม
เมนูนี้อร่อยเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
นี่อยากกินหมดจานทั้งสองจานเลยไม่ได้เนาะน่าเกลียดเนาะ เอาละครับรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับเพราะว่าของเชฟเอียนเนี่ยพอได้ชิมปุ๊บมันมันโดนเลยเพราะเป็นสาย healthy ด้วยแล้วมันก็มีความแซ่บเผ็ดประมาณหนึ่งที่ Woody รับได้ก็เลยติดใจ ของเชฟกิ๊กก็คือกินโคตรง่ายเลย
ครับ ครับ
พอกินปุ๊บก็รู้สึกอ่ะมันโดนใจด้วยเช่นเดียวกันตั้งแต่คำแรกเลยนะครับก็เลย
ครับ
รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับและผู้ที่ชนะใน Woody's Kitchen วันนี้เพื่อที่เราจะนำเอาเมนูนี้ไปมอบต่อนะครับให้แพทย์และพยาบาลประจำสถานีบางซื่อก็คือ ทั้งคู่ครับ มันเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้เราจะส่งออกไปเป็นร้อยๆกล่องแล้วก็เลยคิดว่าแบ่งครึ่งเลย
โอ้
ได้ทั้งเมนูของเชฟเอียนแล้วก็เมนูของเชฟกิ๊ก
ครับ
ไปด้วยนะครับต้องขอบคุณเชฟเอียนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ
เชฟกิ๊กสำหรับ
WOODY ขอบคุณเชฟเอียนนะ
ขอบคุณ
สำหรับ
ครับ
ครับ
ความทุ่มเทเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการสละเวลามาร่วมรายการแล้วก็รังสรรค์เมนูใหม่ให้กับ
ขอบคุณครับ ครับ
พี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับและเชื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์ประจำสถานีกลางบางซื่อจะต้องอิ่มท้องและอิ่มใจอย่างแน่นอนนะครับและที่อาหารของเชฟทั้งสองท่านดูดีทำได้ง่ายขนาดนี้เพราะมีผู้ช่วยที่ดีครับอย่างหม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์ครับที่มีขนาดใหญ่ถึง สี่จุดห้า ลิตรนะครับสามารถใส่ไก่ได้ทั้งตัวครับกระจายความร้อนได้ดีให้อุณหภูมิสม่ำเสมอครับสามารถทำอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะอบปิ้งย่างทอดทำได้หมดครับมีสารเคลือบพิเศษครับป้องกันอาหารติดตัวหม้อเปลี่ยนคุณให้เป็นเชฟมือโปรนะครับแค่มีหม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์และอีกตัวช่วยครับที่ทำให้เชฟของเรานั้นเตรียมอาหารได้ง่ายและรวดเร็วด้วยเครื่องบดสับอาหารจากซิงเกอร์ครับที่มาพร้อมใบมีดสองชั้นปรับความแรงได้ถึงสองระดับสับแล้วก็บดได้ละเอียดภายในสองนาทีครับคุณผู้ชมสามารถชมและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือ ไลน์ at Singer Connect ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเชฟเอียนและเชฟกิ๊กนะครับรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าซิงเกอร์ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์นะครับที่ทำให้เชฟทั้งสองท่านได้มาทำเมนูพิเศษในครั้งนี้ขอบคุณเชฟเอียนและเชฟกิ๊กขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ